สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการสกลถึงใจไปถึงถิ่นนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชมกิจกรรมการตัดเถาวัลย์เพื่อที่จะนำไปทำ วัสดุสำหรับการจักสานนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเขื่องในค่ะตำบลยางขี้นกนะคะ ตามมาเลย
ตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นชุมชนที่เงียบสงบ มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง ชาวบ้านที่นี่อาศัยทรัพยากรธรรมชาติในการสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว ทรัพยากรอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านใช้สร้างรายได้คือเถาวัลย์ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำผลิตภัณฑ์สานตะกร้า ชาวบ้านจะออกไปเก็บเถาวัลย์ในป่าทุกเช้า และนำกลับมาทำงานฝีมือ
สวัสดีค่ะ คุณพี่ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่ามาหาเถาวัลย์
มหาทวันค่ะ
เถาวัลย์ในป่านี้เหรอคะ เอาไปทำวัสดุจักสาน
ค่ะ ตะกร้า
ทำกระเป๋าทำตะกร้าพี่พาพวกเราไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าทำแบบไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปทางไหนคะพี่
ทางนี้เล
โอเค
ย
พี่สาครคะ ตรงนี้เป็นกลุ่มจักสานเถาวัลย์
ค่ะ
เครือซูด ถ้าเป็นภาษากลางนี่เขาเรียกเถาวัลย์อะไรคะ
เถาวัลย์แดงค่ะ
ที่เราไปหาเจอกันในป่าเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
เถาวัลย์แดง
ขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะ
ค่ะขึ้นเองไม่ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูกเลย มันมีเยอะขนาดที่ต้องเอามาทำ
เป็น ค่ะมีเยอะยิ่งตัดยิ่งแตก
ค่ะ
ที่บ้านหนองใหญ่มีเยอะวัสดุ ที่เขาตัดทิ้ง
บ้านหนองใหญ่ตำบลยางขี้นกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้เรามาชมที่กลุ่มจักสานนะคะ
ยางขี้นกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล
ของพี่เครือวัน อันนี้เป็นบ้านของพี่เองไหมคะ
ค่ะ
สถานที่นี้ก็ให้กลุ่มมาสามารถ
ค่ะ
ทำงานฝีมือนี้ได้เลย
ค่ะขั้นตอนการ หามานี่ก็ต้องเข้าป่า
เอาเถาวัลย์มา
ได้ปริมาณที่ พอที่เราจะเอามาต้ม
ต้ม
ก่อน
เอาเถาวัลย์มาต้ม
ค่ะ
อืม
ต้มปอกเปลือกแกะเปลือกออกพอแกะแล้วเราก็จะมาแปรรูปเป็นเส้นสาน
ค่ะ
เส้นสานก็จะ ขึ้นโครงขึ้นรูป
ขึ้นโครง แล้วการเรียนลายต่างๆเหล่านี้นี่คือ คิดเองหรือว่าไปเรียนมาอ๋อคิดเองเลย
คิดเองค่ะ คิดเองขึ้นโครงขึ้นลายเราทำเองหมดเลย
อ๋อจากภูมิปัญญาของ
ไม่ต้อง ค่ะ เรา
เก่าๆที่มีมาแล้วก็มาประยุกต์ใช้เป็นตะกร้าเป็นวัสดุต่างๆเป็น
ค่ะ แต่ก่อนไม่เคยเห็นนะคะไม่มีไม่ได้สืบทอดจากภูมิปัญญาของผู้สูงอายุมา
เอ่อ ค่ะ อืม
ทีนี้ก็มีแรงบันดาลใจตรงที่ว่า วันแม่ 12 สิงหาเพราะว่าเดือนกรกฎาคมนี้เราจะเป็นเข้าป่าเก็บเห็ด
ค่ะ ค่ะ
พอ 12 สิงหาไม่มีอะไรจะให้แม่
ค่ะ
ก็ทำเป็นตะกร้าใส่ตะกร้ามา
อืมเก่งมากเลย
แรงบันดาลใจขึ้นมาจากลายกังหันของ รัชกาลที่ 9 เศรษฐกิจพอเพียงเป็นลายกังหันลายแรกเลย
ค่ะ อ๋อ อืม
เพราะว่าได้แนวคิดมาจากกังหันลมรัชกาลที่ 9
ค่ะเห็นว่ากลุ่มนี้เคยทำผลิตภัณฑ์ที่นำไปถวายให้กับบุคคลสำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ของ
ถวาย
องค์สมเด็จพระเทพ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อถวายสมเด็จพระกนิษฐา
ค่ะ
เมื่อปีไหนคะ
ปี 64
64อ๋อช่วงนั้นท่านเสด็จมาที่อุบลพอดี
64 65 ช่วง ค่ะ
น่าปลาบปลื้มใจมากเลย <laughs> พูดแล้ว
น้ำตาไหลเลย
น้ำตาจะไหล <laughs> ค่ะก็เป็นสิ่งดีๆนะสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะน่าปลาบปลื้มมากที่ได้นำสิ่งที่อาจจะหลายคนไม่เห็นคุณค่านะคะในป่าที่สามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะก็เข้ากับหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะว่านำสิ่งที่มีอยู่นะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้มากยิ่งขึ้นนะคะจากวัสดุที่เหลือใช้หรือไม่มีคุณค่านะคะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นตะกร้าเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะคะเป็นที่รองจานเป็นขันโตก
ค่ะ
ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมชิ้นงานกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตะกร้าจากเถาวัลย์ไม่เพียงแต่เป็นที่นิยมในชุมชน แต่ยังส่งออกไปขายในพื้นที่อื่น ๆ ทั้งตลาดท้องถิ่นและทางออนไลน์ เป็นอีกช่องทางที่ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน
ในส่วนของสกรระดับตำบลยางขี้นก ได้ติดตามนางสาครทองสุขมาตลอดนะคะนำเขาไปเป็นวิทยากรตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นที่จักสานนะคะ ส่วนมากจะเน้นผู้สูงอายุ และทุกวันนี้ก็ทำนะคะ แต่การเป็นกลุ่มนี่ ก็ จะไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ แต่ก็ทำ ใครขายได้ก็ขาย ใครขยันก็ได้เยอะ แล้วก็มาสนับสนุนเรื่องการทำโลโก้นะคะ
อ๋อทำโลโก้ทำสติกเกอร์ในการจำหน่ายสินค้า
ทำโลโก้ ทำสติกเกอร์ในการจำหน่ายสินค้านะคะ
ก็จะมีชื่อสินค้ามี
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ
ความเป็นมาของกลุ่ม เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นั้นๆ พอปี 65 เราส่งเข้าคัดสรร การคัดสรรของกรมการพัฒนาชุมชนคัดสรรผลิตภัณฑ์ 2 ปีครั้งหนึ่ง ปี 65 เราได้ 3 ดาว เราได้ประเภท 3 ดาว แล้วก็ปีนี้ส่งต่อยอดปี 67 เราส่ง 3 ผลิตภัณฑ์ เป็นตะกร้าฝาเปิด ตะกร้าฝาเปิดแล้วก็ตะกร้าฝาปิด แล้วก็กระจาดผลไม้ ผลการคัดสรรยังไม่ออก
ค่ะ ประมาณนี้เลยปีนี้ได้เลยค่ะ
ก็ประมาณเดือนหน้า
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ท่านผู้ใหญ่ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผม นายณรงค์เดช วรรณทวี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ ในส่วนของกลุ่มจักสาน เถาวัลย์นี้นะคะทางผู้ใหญ่บ้านได้มีส่วนร่วมสนับสนุนในกิจกรรมของกลุ่มอาชีพนี้ไหมคะ
ครับมีก็คือเท้าความเลยนะ คุณสาครเนี่ยเขามีภูมิปัญญาที่ดี คืองานทุกอย่างเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยตัวเอง
อืม
ผมก็เข้ามาส่วนนี้มาสนับสนุน ทางภาครัฐ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนอบต.ผมก็จะ แนะนำเข้าไปเสนอเป็นคนมีภูมิปัญญาในหมู่บ้าน
ค่ะ อืม
ครับทีนี้ทาง พัฒนาชุมชนประจำตำบลอำเภอ
ค่ะ
ก็ได้ต่อยอด แนะนำเรื่องลาย
ค่ะ
มาเอาเป็นม.ราชภัฏอุบลราชธานี
ค่ะ
มาเสริมในเรื่อง ของลายแล้วก็ทักษะในการต่อยอด
อืม ค่ะ
ครับ
อ่า
ส่วนที่มีการขาย มีภาครัฐ จัดบูธจัดอะไรผมก็จะเสนอเข้าไป
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่ก็ รับต่อสานต่อไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านที่ว่างงาน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะ แนะนำให้มาเรียนรู้กับ
อืม
คุณสาครเขาครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นกลุ่มก้อน
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่ก็จะไม่ว่างงาน
ค่ะ
และก็มีความสุขกับการทำ ครับ
อืมสมาชิกนี่ก็ชอบใช่ไหมคะที่จะมาทำแบบนี้ก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการหารายได้ให้กับชุมชนให้กับคนในหมู่บ้านนะคะผู้ใหญ่ได้ลองทำกิจกรรมนี้ด้วยไหมคะลองสานไหมคะ
ครับผม ครับ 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 ครับผมก็มีส่วนร่วมเหมือนกันครับ
อืมได้กี่ใบไหมคะ
ครับ ครับก็ได้หลายใบเหมือนกันครับ
<laughs> โอ้สุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
การสานตะกร้าจากเถาวัลย์ไม่เพียงแต่เป็นงานฝีมือที่มีคุณค่า แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและการทำงานร่วมกันของชุมชนยางขี้นก ที่สามารถสร้างรายได้และอนาคตที่ยั่งยืนให้กับทุกคนในชุมชน
สกรเพื่อประชาชน สกรประจำจังหวัดอุบลราชธานี